กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน65 นะครับแอดต้อยบ้านนานะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ แอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ บนนะครับเด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 9 เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 9 3 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม 089 945 625 213 2 ตัวนะครับ 98 80 68 65 46 67 21 13 94 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดต้อยบ้านนาแล้วแต่ดวงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 เมษายน65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน65 นะครับแอดแมวแมวแมวนะครับ แอดแมวแมวแมวนะครับลูดนะครับให้หลัก 3 วิ่งให้หลัก 3 นะครับ ลูดให้หลัก 3 วิ่งให้หลัก 3 นะครับ 15 53 30 31 37 15 53 30 31 37 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แมวแมวแมวนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับช anel ของเราแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 เมษายน65 นะครับ ล่างวัดดวงนะครับ แม่น้องแป้งนะครับ แม่น้องแป้งนะครับ ล่างวัดดวงนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 90 50 97 90 50 97 90 50 97 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ล่างวัดดวงแม่น้องแป้งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยทุกทุกท่าน กราบสวัสดีครับ